สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้จะมาอ่านคำคมให้ฟังนะคะ ทองอุไรว่าซั่นมีทองแล้วก็มีอุไร ปลูกไว้ที่บ้านจะเหลืองอลามงามตา ทองจะมาเงินจะมา ทำงานทำการสุขภาพดีแข็งแรง ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ขอให้มีความสุข สุขกายสุขใจ สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีสบาย อยู่ดีมีสุขทุกคืนวันนะคะ โชคดีจะเป็นของท่านทุกคนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดภัยเด้อจ้ะ เฮงๆมันๆปังๆค่ะ เอ็ดหยังก็ให้ได้ อยู่ใสก็ให้มีความสุข อยู่ดีสบายทุกคนเด้อจ้ะ โชคดีทุกคนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะอ่านคำคมให้ชมให้ฟังกันนะจ๊ะ พ่อกับแม่มีแต่จะแก่เฒ่า จะเลี้ยงเจ้าเรื่อยไปนั้นอย่าหมาย ใช้วิชาช่วยตนไปจนตาย เจ้าสบายแม่กับพ่อก็ชื่นใจ ถึงแม้นจนทนได้ไม่ทุกข์หนัก เท่าลูกรักประพฤติตนเป็นคนชั่ว พ่อแม่ส่งให้ลูกเรียนเพียรอุตสาห์ พ่อแม่ฟันฝ่าอุปสรรคแสนหนักเหลือ การนินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดไปกรีดหิน แม้องค์พระปฏิมายังราคิน มนุษย์เดินหรือจะสิ้นคนนินทา อันความรู้รู้กระจ่างแต่อย่างเดียว แต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล อาจจะชักเชิดชูฟูสกล ถึงจะจนพงไพรคงได้ดี เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย หนังสือเป็นตรีวิชาปัญญาเลิศ เรียนไปเถิดรู้ไว้ไม่ไร้ผล ยามยากแสนแค้นแขนคับไม่อับจน ได้เลี้ยงตนด้วยวิชาหาทรัพย์ทวี โรงเรียนเราเราห่วงกว่าดวงจิต โรงเรียนเราเราคิดให้ก้าวหน้า โรงเรียนเราเราเร่งรัดพัฒนา โรงเรียนเราเรารักษาเพื่อพวกเรา โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เพราะทุกคนชอบมาโรงเรียน โอ้สองร้อยยี่สิบแปดหมู่สาม บ้านเลขที่โรงเรียนสองร้อยยี่สิบแปดหมู่สาม มีคนหนึ่งคนฝันว่ามีพานลอยมา ลอยมาอยู่โรงเรียนหลังเก่า โรงเรียนหลังเก่าบ้านเลขที่อย่าง แต่เดี๋ยวนี้คือบ้านเลขที่สอง สองอย่าง โอ้เลขเป่านะเนาะแปดแปดพอดีคือพ่ออันเพิ่นอันเพิ่นฝันว่าอันพาน พานลอยมาว่าซั่นพานใส่อันนี้แหละพาน พานจัดถวายน่ะว่าพานมันลอยมาลอยมาลอยมาลอยลอยมาที่ท้องฟ้าลอยมาแล้วมาอยู่อันโรงเรียนว่าซั่นโอ้พอดีเห็นบ้านเลขที่พอดี ประมาณนี้ล่ะ อันนี้ก็คือให้อัน ให้เบิ่งเพื่อเป็นคติ สมาธิ เป็นคติ เป็นสมาธิ เพื่อเราดำเนินชีวิตเพื่อเราปฏิบัติ เป็นแนวทาง คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อสำบายดี บังซู ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้า